จิตรวมใหญ่ ขั้นนี้เป็นเบื้องต้น ในอันที่จะดำเนินต่อไป ไม่ใช่ที่สุด โดย หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ธรรมชาติของดีทั้งหลาย ย่อมเกิดมาแต่ของไม่ดี มีอุปมาดังดอกบัวปทุมชาติอันสวยๆงามๆ ก็เกิดขึ้นมาจากโคลนตม อันเป็นของสกปรกปฏิกูล น่าเกลียด แต่ว่าดอกบัวนั้น เมื่อโผล่พ้นขึ้นจากโคลนตมแล้ว ย่อมเป็นสิ่งที่สะอาด เป็นที่ทัดทรง ของพระอุปราชอุปราชา มหาอมาตย์ และเสนาบดีเป็นต้น และดอกบัวนั้น ก็มิได้กลับคืนไปยังโคลนตมอีกเลย ข้อนี้เปรียบเหมือนพระโยคาวจรเจ้า ผู้ประพฤติภาคเพียรประโยคพยายาม ย่อมพิจารณาซึ่งสิ่งสกปรกน่าเกลียด จิตจึงพ้นจากสิ่งสกปรกน่าเกลียดได้ สิ่งสกปรกน่าเกลียดนั้นก็คือตัวเราเองนี้ ร่างกายนี้เป็นที่ประชุมแห่งของโสโครก คืออุจจาระ ปัสสาวะ มูด คูถทั้งปวง สิ่งที่ออกมาจากผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เป็นต้น ก็เรียกว่าขี้ทั้งนั้น เช่น ขี้หัว ขี้เล็บ ขี้ฟัน ขี้ใคร เป็นต้น เมื่อสิ่งเหล่านี้ ล่วงหล่นลงสู่อาหาร มีแกง กับ เป็นต้น ก็รังเกียจ ต้องเททิ้ง กินไม่ได้ และร่างกายนี้ต้องชำระอยู่เสมอ จึงพอจะเป็นของดูได้ ถ้าหากไม่ชำระขัดสี ก็จะมีกลิ่นเหม็นสาบ เข้าใกล้ใครก็ไม่ได้ ของทั้งปวงมีผ้าแพรเครื่องใช้ต่างๆ เมื่ออยู่นอกกายของเรา ก็เป็นของสะอาดน่าดู แต่เมื่อมาถึงกายนี้แล้ว ก็เป็นของสกปรกไป เมื่อปล่อยไว้นานๆเข้า ไม่ซักฟอก ก็จะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลย เพราะว่าเหม็นสาบ ดังนี้ จึงได้ความว่าร่างกายของเรานี้ เป็นเรือนมูด เรือนคูด เป็นอสุภะ ของไม่งาม ปฏิกูล น่าเกลียด เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นป่านนี้ เมื่อชีวิตหาไม่แล้ว ยิ่งจะสกปรก หาอะไรเปรียบเทียบมิได้เลย เพราะฉะนั้น พระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย จึงมาพิจารณาร่างกายอันนี้ ให้ชำนิชำนาญ ด้วยโยนิโสมนสิการ ตั้งแต่ต้นมาทีเดียว คือขณะเมื่อยังไม่เห็นทัดชัดเจน ก็พิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งแห่งกาย อันเป็นที่สบายแก่จริต จนกระทั่งปรากฏเป็นอุคคหนิมิต คือปรากฏส่วนแห่งร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วก็กำหนดส่วนนั้นให้มากเจริญให้มาก ทำให้มาก การเจริญทำให้มากนั้น พึงทราบอย่างนี้ ชาวนาเขาทำนา เขาก็ทำที่แผ่นดิน ไถที่แผ่นดิน ดำลงไปในนา ไถที่แผ่นดินลงไปในแผ่นดิน ปีต่อมาเขาก็ทำที่ดินอีกเช่นเคย เขาไม่ได้ทำในอากาศกลางหาว คงทำแต่ที่ดินแห่งเดียว ข้าวเขาก็ได้เต็มยุ้งเต็มฉาง เมื่อทำให้มากในที่ดินนั้นแล้ว ไม่ต้องเรียกว่าข้าวเอ๋ยข้าวจงมาเต็มยุ้งหนอ ข้าวก็หลั่งไหลมาเอง และจะห้ามว่า ข้าวเอ๋ยข้าว จงอย่ามาเต็มยุ้งเต็มฉางเราเน้อ ถ้าทำนาในที่นั้นเองจนเสร็จสำเร็จแล้ว ข้าวก็ยังจะมาเต็มยุ้งเต็มฉางชั้นใดก็ดี พระโยคาวจรเจ้าก็เช่นนั้น คงพิจารณากาย ในที่เคยพิจารณาอันถูกนิสัย หรือที่ปรากฏให้เห็นครั้งแรก อย่าละทิ้งเลยเป็นอันขาด การทำให้มากขึ้นนั้น มิใช่หมายแต่ว่าการเดินจงกรมเท่านั้น ให้มีสติ หรือพิจารณาในทุกที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำคิดพูด ก็ให้มีสติรอบคอบในกายอยู่เสมอ จึงจะชื่อว่าทำให้มาก เมื่อพิจารณาร่างกายในกายนั้นชัดเจนแล้ว ให้พิจารณาแบ่งส่วนแยกออกเป็นส่วนๆ ตามโยนิโสมนสิการของตน ตลอดจนกระจายออกเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลม และพิจารณาให้เห็นไปตามจริง อุบายตอนนี้ตามแต่ตนจะใคร่ครวญออกอุบายตามที่ถูกจริตนิสัยของตน แต่อย่าละทิ้งหลักเดิมที่ตนได้รู้ครั้งแรกนั้นเทียว พระโยคาวจรเจ้า เมื่อพิจารณาในที่นี้ พึงเจริญให้มาก ทำให้มาก อย่าพิจารณาครั้งเดียว แล้วปล่อยทิ้งตั้งครึ่งเดือนตั้งเดือน ให้พิจารณาก้าวเข้าไป ถอยออกมาเป็นอนุโลมปฏิโลม คือเข้าไปสงบในจิตแล้ว ถอยออกมาพิจารณากาย อย่าพิจารณากายอย่างเดียวหรือสงบที่จิตอย่างเดียว พระโยคาวจรเจ้า พิจารณาอย่างนี้ชำนาญแล้วหรือทำนานยิ่งยวดแล้ว คราวนี้แล เป็นส่วนที่จะต้องเป็นเอง คือจิตย่อมจะรวมใหญ่ เมื่อรวมพึบลง ย่อมปรากฏว่า ทุกสิ่งรวมลงเป็นอันเดียวกัน คือหมดทั้งโลก ย่อมเป็นธาตุทั้งสิ้น นิมิตจะปรากฏขึ้นมาพร้อมกันว่า โลกนี้ราบเหมือนหน้ากลอง เพราะมีสภาพเป็นอันเดียวกัน ไม่ว่าป่าไม้ภูเขา มนุษย์สัตว์ แม้แต่สุดที่ตัวเรา ก็ต้องล้มลาบเป็นที่สุดเช่นเดียวกัน พร้อมกับญาณสัมปยุต คือรู้ขึ้นมาพร้อมกันในที่นี้ ตัดความสนเท่ในใจได้เลย จึงชื่อว่า ยถาภูตญาณทัศนวิปัสสนา คือทั้งเห็นทั้งรู้ตามความเป็นจริง ขั้นนี้เป็นเบื้องต้น ในอันที่จะดำเนินต่อไป มิใช่ที่สุด อันพระโยคาวจรเจ้า จะพึงเจริญให้มาก ทำให้มาก จึงจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง จนชำนิชำนาญ เห็นแจ้งชัดเจนสังขาร ความปรุงแต่ง อันเป็นความสมมติว่า โน่นเป็นของเรา นั่นเป็นของเรา เป็นความไม่เที่ยง อาศัยอุปทานความยึดถือ จึงเป็นทุกข์ ก็แลธาตุทั้งหลาย เขาหากมีความเป็นอยู่อย่างนี้ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เกิดแก่เจ็บตาย เกิดขึ้นเสื่อมไป เป็นอยู่อย่างนี้มาก่อนเราเกิด ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ก็เป็นอยู่อย่างนี้ อาศัยการของจิตของขันธ์ห้า ได้แก่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไปปรุงแต่งสำคัญมั่นหมายทุกภพทุกชาติ นับเป็นอเนกชาติ เหลือประมาณ มาจนถึงปัจจุบันชาติ จึงทำให้จิตหลงไปอยู่ตามสมมุติ ไม่ใช่สมมุติมายึดเอาเรา เพราะธรรมชาติทั้งหลายทั้งหมดในโลกนี้ จะเป็นของมีวิญญาณหรือไม่ก็ตาม เมื่อว่าตามความจริงแล้ว เขาหากมีเกิดขึ้นเสื่อมไป มีอยู่อย่างนั้นทีเดียว โดยไม่ต้องสงสัยเลย จึงรู้ขึ้นว่า บุพเพสุอนัต ธรรมดาเหล่านี้หากมีมาแต่ก่อน ถึงว่าจะได้ไม่ฟังจากปากใคร ก็มีอยู่อย่างนั้นทีเดียว ฉะนั้นในข้อความนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงปณิพานพระองค์ว่า เราไม่ได้ฟังมาจากใคร ไม่ได้เรียนมาจากใคร เพราะของเหล่านี้มีอยู่มาแต่ก่อนพระองค์ ดังนี้ได้ความว่าตามธรรมดาธรรมชาติทั้งหลาย ย่อมมีอยู่อย่างนั้น อาศัยอาการของจิตเข้าไปยึดถือเอาสิ่งทั้งปวงเหล่านั้น มาหลายภพหลายชาติ จึงเป็นเหตุให้เป็นไปตามสมมุตินั้น เป็นเหตุให้อนุสัยครอบงำจิต ครอบงำใจจนหลงเชื่อไปตาม จึงเป็นเหตุให้ก่อภพก่อชาติด้วยอาการของจิตเข้าไปยึด ฉะนั้นพระโยคาวจรเจ้า จึงมาพิจารณาให้แยบคายลงไปตามสภาพว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพทุกขา สังขาร ความเข้าไปปรุงแต่ง คืออาการของจิตนั่นแล ไม่เที่ยง โลกสัตว์ เขาเที่ยง คือมีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้น ให้พิจารณาอริยสัจธรรมทั้งสี่ เป็นเครื่องแก้อาการของจิต ให้เห็นแก่นแท้ โดยปัจจคสิทธิว่า ตัวอาการของจิตนี้เองมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ตัวอาการของจิตนี้เองมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ จึงหลงตามสังขาร เมื่อเห็นจริงลงไปแล้ว ก็เป็นเครื่องแก้อาการของจิต จึงปรากฏขึ้นว่า สังขาราสัสสตานติ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงไม่แท้ไม่มี สังขารเป็นอาการของจิตต่างหาก เปรียบเหมือนพยับแดด ส่วนสัตว์เขาอยู่ประจำโลกแต่ไหนแต่ไรมา เมื่อรู้โดยเงื่อนสองประการ คือรู้ว่าสัตว์ก็มีอยู่อย่างนั้น สังขารก็เป็นอาการของจิตเข้าไปสมมุติเขาเท่านั้น ทิฏฐิภูตัง จิตตั้งอยู่ที่เดิมไม่มีอาการเป็นผู้หลุดพ้น ได้ความว่า ธรรมดาหรือธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตน จะใช่ตนอย่างไร ของเขาหากเกิดมีอยู่อย่างนั้น ท่านจึงว่าสัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตน ให้พระโยคาวจรเจ้า พึงพิจารณาให้เห็นแจ้งประจักษ์ตามนี้ จนทำให้รวมพับลง ให้เห็นจริงแจ้งชัดตามนั้น โดยปัจจคสิทธิ พร้อมกับญาณสัพพยุตปรากฏขึ้นมาพร้อมกัน จึงเชื่อว่า วุฏฐานคามินีวิปัสสนาทำในที่นี้จนชำนาญเห็นจริงแจ้งประจักษ์ พร้อมกับการรวมใหญ่และญาณสัมปยุตรวมทวนกระแสแก้อนุสัยสมมุติเป็นวิมุตติ หรือรวมลงทิฏฐิจิต อันเป็นอยู่มีอยู่อย่างนั้น จนแจ้งประจักษ์ในที่นั้น ด้วยญาณสัพพยุตว่า ขีนาชาติญาณนังโหติดังนี้ ในที่นี้ไม่ใช่สมมุติ ไม่ใช่ของแต่งของเดาเอา ไม่ใช่อันบุคคลพึงปรารถนาเอาได้ เป็นของที่เกิดเองเป็นเอง รู้เองโดยส่วนเดียวเท่านั้น พอด้วยการปฏิบัติอันเข้มแข็งไม่ท้อถอย พิจารณาโดยแยบคายด้วยตนเอง จึงจะเป็นขึ้นมาเอง ท่านเปรียบเหมือนไม้ต่างๆมีต้นข้าวเป็นต้น เมื่อบำรุงรักษาต้นมันดีแล้ว ผลคือรวงข้าว ไม่ใช่สิ่งอันบุคคลพึงปรารถนาเอาเลย เป็นขึ้นมาเอง ถ้าแลบุคคลมาปรารถนาเอาแต่รวงข้าว แต่หาได้รักษาต้นข้าวไม่ เป็นผู้เกลียดค้าน ปรารถนาจนวันตาย รวงข้าวก็จะไม่มีขึ้นมา วิมุตติธรรมก็ฉันนั้น และมิใช่สิ่งอันบุคคลจะพึงปรารถนาเอาได้ คนผู้ปรารถนาวิมุตติธรรม แต่ประพฤติปฏิบัติไม่ถูกหรือไม่ปฏิบัติ มัวเกลียดค้านจนตัวตาย จะประสบวิมุตติธรรมไม่ได้เลยด้วยประการฉนี้ หลวงปู่มั่นสอนวิธีภาวนา ในวันหนึ่ง พอกลางคืนหลวงปู่ก็ไปนวดให้หลวงปู่มั่น นวดนวดไปก็เรียนถามท่านว่า หลวงปู่หลวงปู่ จิตเป็นโสดาสกิทาอนาคามันเป็นอย่างไร ท่านไม่ตอบแต่ไล่ลงไปเดินจงกรม กราบเรียนท่านว่าจิตมันฟุ้งซ่านมองเห็นแต่หน้าสตรี ท่านก็ไล่ลงไปให้ไปเดินอยู่อย่างนั้นแหละ พอเดินไปเดินมาขึ้นมาอีก พอวันที่7ท่านทรมาน ประมาณตั้งแต่4 ทุ่ม ให้หลวงปู่นั่งสมาธิ ท่านก็นอนอยู่บนเตียงนี่แหละ ทีนี้ท่านคุมจิตเรา เวลาท่านคุมจิต จิตเรามันคิดไปที่ไหนที่ไหนท่านก็ทักเรื่อยๆ จนกระทั่งเราเกิดความรู้สึกกลัวท่าน พอท่านรู้จักวาระจิตของเราจริงๆ ไม่กล้าคิดไปไหน ท่านบอกว่าให้เอาสติควบคุมจิต ดึงเข้ามาอยู่ที่หัวใจให้ว่าพุทโธพุทโธจนจิตสงบ แล้วใช้ปัญญาพิจารณากายของตน ตั้งแต่หนังที่หุ้มห่อร่างกายอยู่นี้ ให้จิตเป็นอสุภกรรมฐานเป็นของสกปรกน่าเกลียด เมื่อตายแล้วไม่มีใครต้องการ สังขารทั้งปวงตกอยู่ในไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ด้วยกันทั้งนั้น เวลา 2 นาฬิกาจิตของหลวงปู่สงบจากอารมณ์สภาวะภายนอกที่เข้ามาสัมผัส เกิดความสว่างขึ้นกับจิต พอจิตรวมได้ รู้สึกว่ากายมันเบา นั่งอยู่ตลอดจนกระทั่งตี 5ท่านก็บอกว่าเอ้ามาหา ก่อนที่จะถอนจิตนั้นให้ตั้งสติสัมปชัญญะ ทวนกระแสจิต ดูสิว่าก่อนจิตจะสงบได้นั้น มันยึดอารมณ์อะไร หลวงปู่ก็ทวนกระแสจิต10 ครั้ง ว่าเราทำอย่างไร จิตถึงได้รับผลอย่างนี้ ท่านบอกให้กราบ3 ครั้ง แล้วท่านก็พูดว่า วันนี้มหาภาวนาได้ดีพอสมควร จำวิธีพิจารณาจิตไว้นะ อย่าปล่อย ให้ทำภาวนาอย่างนี้ทุกวัน แล้วก็กราบพระเตรียมไปบิณฑบาต หลวงปู่ได้หลักใจจากหลวงปู่มั่น จนตั้งแต่บัดนั้นมา กระทั่งมาอยู่จนบัดนี้ เรียกว่าเป็นโชคดีตอนอายุ 29 ปี เตรียมจะลาสิกขาอยู่แล้ว ในตอนนั้น ก็มีลูกสาวทนายมาใส่บาตรอยู่เรื่อยสวย บางทีก็ขอสบงจีวรของเราไปซักแต่หลวงปู่ก็ไม่ให้ หลวงปู่ได้ให้การปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงปู่มั่น ผู้ทรงคุณด้านวิปัสสนาธุระ เป็นพระบุรพาจารย์ของพระธุดงค์กรรมฐานเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในภาคอีสาน การที่ได้รับการอบรมจิตภาวนากับท่าน15 วัน สามารถทำจิตของตนให้มั่นคงได้ ในการดำรงเพศสมณะ ตั้งแต่นั้นมา พยายามภาวนาตามแบบที่ท่านสอน คือเอาพุทโธคำเดียวนั่นแหละ และก็เอามาพิจารณาอสุภกรรมฐานไปด้วย ผลที่ได้รับก็คือจิตสงบเยือกเย็น จากสิ่งแวดล้อมภายนอก ที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ได้รับแสงสว่าง อันเกิดจากการภาวนาตามสมควรแก่ฐานะ นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ซึ่งเกิดจากดวงจิตของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ถึงกับท่านพูดกับหลวงปู่ว่า มหาภาวนาเป็นควรเลิกเรียนปริยัติ ออกปฏิบัติกรรมฐานอีก จะได้พ้นทุกข์ ประสบแต่ความสุขกายสุขใจ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกดังนี้เป็นต้น เป็นอันว่า ได้อุปถากใกล้ชิด กับหลวงปู่มั่นภูริทัตตมหาเถระชั่วระยะหนึ่ง เป็นเวลา15 วัน ท่านจึงจากไปในปีนั้น หลวงปู่ได้กำไรแห่งชีวิต ทำศาสนกิจอยู่ในเพศพรหมจรรย์จนถึงปัจจุบัน